สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านครับ วันนี้มาพบกับ sales management หรือว่าการจัดการลูกน้องที่ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ทำยอดได้ไม่ดีนะครับ หรือจะอะไรก็ตามแต่นะ ทัศนคติเอ่ย ฝีมือหรือ เรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลทุกอย่างเลยนะครับ มาดูว่าจะจัดการยังไง ที่ทำให้ลูกน้องทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ เรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ก็โอเคด้วยนะ ไม่ได้แบบแตกหักอะไรกัน ก่อนอื่นนะครับ ประสิทธิภาพของนักขายเนี่ยมันดูค่อนข้างง่ายนะ ก็คือตัวเลข หมายความว่ายอดขายนะครับ หรือถ้าเป็น Key Account เนี่ย คนที่เป็น Account Manager Key Account อ่ะก็ดูยอดซื้อซ้ำนะครับ ว่ามันตกลงไปหรือเปล่า มันน้อยลงไหมนะครับ ถ้ามันน้อยลงหรือลูกค้าแบบปฏิเสธการซื้อเนี่ย ก็แสดงว่า มีปัญหาแน่นอนนะครับสำหรับเซลล์คนที่ดูอยู่นะ แต่อย่างแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปสรุปว่านักขายเราทำงานได้ห่วยหรือไม่ดีหรือไม่ได้เรื่องเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยที่จะ รีบสรุปหรือตัดสินไปแล้วครับ ว่านักขายคนนี้ทำงานได้ไม่ดี มาดูสาเหตุกันก่อนนะครับ ยอดขายไม่มาเนี่ยอย่างแรกเลยต้องเอา sales report มาดูก่อน นะ sales report มันจะมี เรื่องของสถานะ คือนักขายที่ดีเนี่ยนะจะไม่ค่อยพลาดเรื่องการกรอก sales report หมายความว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าปิดไม่ได้อะมันต้องมีสถานะล่าสุดอัปเดตอะว่าทำไมถึงปิดไม่ได้ถูกป่ะ หรือหรือว่าเออมันเจอเรื่องของการต่อรองเจรจาแล้วผลประโยชน์มันไม่ไหวจริงๆอย่างเงี้ยคือปกติ sales report อะ มันจะบอกนายอยู่แล้วครับว่าเซลล์คนนั้นทำอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมค่อนข้างจะ มั่นใจและสันนิษฐานได้ว่า นักขายที่ยอดตกอ่ะส่วนใหญ่ sales report ก็จะไม่ละเอียดเท่าไหร่ นะจะไม่ค่อยครบถ้วนหรือจะขาดเรื่อง ข้อมูลสำคัญมากมายเลยนะครับ อันเนี้ยถ้า sales report ไม่ละเอียดเนี่ยมีแนวโน้มแล้วว่าส่งไม่ดีนะอันนี้ดูง่ายๆนะครับต่อมาครับคือเรื่องของตัว ผลการทำงานว่ากิจกรรมแต่ละวันเป็นยังไงอันนี้ให้ดูนะครับกิจกรรมหมายความว่านักขายเนี่ย แปดชั่วโมงของเขาอะ ถ้าจะเอาตังค์อะมันต้องอยู่ลูกค้าถูกป่ะมันต้องทำอะไรที่ได้เงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยู่ว่างนะอยู่ที่ออฟฟิศบ่อยๆไม่ได้ออกไปเจอลูกค้าอะไรเท่าไหร่เนี่ย มันก็ขาดกิจกรรมสำคัญไงคือการเขาเรียกว่ามี interact กันนะ จะออนไลน์หรือจะเจอหน้า อะไรก็ช่างเถอะหรือจะโทรศัพท์แบบเป็น telesales อะถ้ามันไม่ได้ทำอะไรพวกนี้เลยอะ เพราะงานเซลล์มันคืองานที่ต้องคุยกับลูกค้าถูกปะ ไม่ได้ทำก็คือเรียบร้อยครับก็จะไม่มีเรื่อง ของกิจกรรมที่มันขายของเลยนะครับผลก็คือ quotation อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ออกเลย แล้วก็ไม่ต้องมีเรื่องของคำว่า pipeline อะไรด้วยซ้ำเนาะ นะ เพราะงั้นเนี่ยดู สองสาม อย่างเนี่ยน่าจะพอเห็นละ ก็คือวันๆทำอะไรเนี่ยแหละนะ ต่อมาครับก็คือเรื่องของทัศนคติเนี่ย อันนี้ แนะนำว่าให้เรียกคุยแบบ one on one นะครับ feedback คือมันเป็นไปได้ว่า หลายๆคนเนี่ยผมเชื่อนะ เขาไม่มีใครไม่มีใครอยากทำงานห่วยใช่ไหม ไม่มีเซลล์คนไหนอยากทำงานห่วยนะ จ้างมาแล้วคือมันต้องมีปัญหาส่วนตัว เอาเท่าที่แบบเป็นโพยได้นะครับ ปัญหาส่วนตัวอย่างแรกคือเรื่องเงินนะ ก็คือมีปัญหาทางบ้านหรือค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยมันเครียดอ่ะ อันนี้มันยังดีตรงที่ว่าถ้าเปิดอกคุยกันแล้วเราเข้าใจเรารับทราบเนี่ย เราสามารถที่จะ ก็เป็นกำลังใจแหละ แล้วเขาน่าจะมีผลงานที่ดีขึ้นได้นะ อันนี้บอกตรงว่าก็ใช้เวลานิดนึงนะ ผลงานก็น่าจะดีขึ้นนะ ต่อมาก็คือเรื่องของ เรื่องของเอ่อความรักอย่างเงี้ย เรื่องส่วนตัว จะเป็นทางบ้านแฟนหรือว่าผัวเมียอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาช่วงหนึ่งที่คนทำงานจะ drop ไปนะ หรือว่าท้องอย่างนี้ก็มีนะ อย่างผมมีเซลล์ผู้หญิงเนี่ยเขาท้องไงเขาก็กลัวว่าเออ เอ่อจะบริษัทจะแบบปรับเขาไปดูเขตอื่น หรือผลงานเขากำลังดีอย่างเงี้ยมัน มันต้องมาแบบเสียประโยชน์ไงจากการที่จะ แบบลาคลอดอย่างเงี้ยเออก็เป็นไปได้นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เปิดอกวันออนวันเนี่ยมันจะได้ผลที่ดีมาก นะ อันนี้คือพวกระยะสั้น แต่มันมีครับที่เป็นเขาเรียกว่าอาจจะทำให้คนนั้นน่ะเริ่ม toxic ได้นะ ในระยะยาวอ่ะ อันแรกเนี่ยก็คือเขาอาจจะไม่ชอบคุณก็ได้ คือคนมันไม่ชอบอ่ะ คือไม่ชอบเจ้านายแล้วมันก็เริ่มรู้สึกแบบมัน toxic ใช่ป่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปไหนนะ คือก็เริ่มทุ่มเทให้คุณน้อยลงอ่ะ ถึงบอกว่ามันต้อง feedback ไงครับ เพราะว่าบางทีเรื่องพวกนี้คุณก็ไม่รู้นะว่าลูกน้องไม่ชอบคุณอ่ะ คือด้วยความเป็นไทยอ่ะ มันไม่ได้เป็นสังคมที่ต้องพูดกันตรงๆอ่ะ อ่ะยอมรับป่ะ มันเป็นประเทศที่แบบ เฮ้ย มันต้องแบบ แบบอ้อมๆอ่ะ มันไม่สามารถบอกได้ว่า เฮ้ย I ไม่ชอบ you นะ โอเค แล้วหายกันจบ ไม่ใช่นะ คนไทยหรือคนเอเชียนะ ผมกล้าพูดว่าคนเอเชียในโลกเนี้ย จีน ญี่ปุ่น ไทย อะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกันแหละครับ คือให้พูดตรงๆอ่ะ พูดไม่ได้หรอก มันก็เลยเป็นอะไรที่ เรียกได้ว่าแบบ เราอันนี้ไง เราก็ต้องแบบ นึกออกปะ ต้องดูอะว่าทำไง นะ มันต้องเปิดใจคุยกันว่าเป็นเพราะอะไรบางทีมันอาจจะเป็นเพราะเราก็ได้อย่างเงี้ยเออเราอาจจะไปอะไรพูดอะไรบางอย่าง หรือเราทำอะไรบางอย่างที่แบบ อย่างผมก็เคยนะครับ ลูกน้องเขา feedback ว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยดูรายดู detail คืออย่างมี quotation อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ไม่ค่อยตรวจงานให้ลูกน้องอ่ะ เออแล้วก็ปรับไงคือมันมันไม่คือเอาตรงลูกน้องเขาก็ไม่กล้าพูดตรงๆขนาดนั้นหรอกเราก็เออเข้าใจแล้วโอเคแบบคุณอย่างนี้อย่างนี้แล้วผมปรับอะไรก็ว่าไป นะอันนี้คือเรื่องของการ feedback ใช่ไหมเรื่อง personal ส่วนตัวเนี่ยการไม่ชอบกันเนี่ยมันก็เป็นไปได้ นะครับต่อมาครับมันก็เป็นเรื่องของ ตัว เรื่องเรื่องการดูแลลูกค้าอะไรแล้วจะเป็น detail เข้าไปแล้ว ก็ต้องประเมินว่าโอเคแบบ ที่เขาดูอยู่ในเขตนั้นนะครับหรือ account นั้นพื้นที่นั้นอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง ก็เรื่องของเรื่องก็คือ Data มันต้องค่อนข้างครบนะคือเซลล์ก็ต้องทำแบบ report ออกมามาบอกทุกทุกแกนเลยอ่ะเช่นเออดูแลลูกค้าเจ้านี้แพ้เพราะ เจอคู่แข่งถล่มอยู่อย่างเงี้ยแพ้เพราะกลยุทธ์การขายอาจจะแบบไม่ครบเครื่องอะไรก็ว่าไปโปรโมชั่นไม่พร้อมอย่างเงี้ยคือมันก็ ก็ดีไงเพื่อให้คุณน่ะเอามาปรับกลยุทธ์นะครับคือมันไม่ได้ว่าเฮ้ยเพราะเซลล์มันห่วยไม่ใช่นะ บางทีมันเป็นเรื่องปัจจัยภายนอกอะที่คุณไม่สามารถให้เซลล์อะควบคุมได้อะ อย่างไอเรื่องส่วนลดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นหน้าที่ของเราอะที่จะต้องแบบแก้เกมนะครับคือลูกน้องเขาก็จะมีหน้าที่แบบเหมือนเขาเรียกทหารราบอะไม่ได้ทหารราบอะ เออไปรบเนี่ยแบบอำนาจในการรบก็คือคุณสั่งใช่ป่ะเฮ้ยมึงเอาดาบเอา ปืนอะไรยิงนะ แต่มึงทำได้เท่านี้จะให้ไปขี่ม้ายิงปืนใหญ่ไม่ใช่ใช่ป่ะเพราะงั้นมันหน้าที่คุณนี่ไปเก็บ Data มาแล้วก็เอาพวกเนี้ยมา ทำเป็นกลยุทธ์ใหม่ถูกป่ะเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณเอาเซลล์มาหนึ่งคนจ้างเงินเดือนหลักหมื่นเนี่ยแล้วคุณจะให้มันคิดแม่งครอบจักรวาลไม่ใช่นะ เฮ้ยหน้าที่ manager หน้าที่เจ้าของเนี่ยคือมึงต้องคิดกลยุทธ์นะเว้ย ส่วนใน ทหารราบอ่ะก็คิดได้อ่ะมันอาจจะแบบเออเฮ้ยพี่ผมมีกลยุทธ์ว่าเราควรจะจู่โจมเร็วเฮียอะไรก็ว่าไปถูกป่ะเนี่ยมันคือการที่เออหน้าที่มันต้องแบ่งกันอย่างชัดเจนเข้าใจไหมทหารลงทหารราบอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะ เออเพราะงั้นเนี่ยคุณก็ ดูในส่วนนี้นะครับเพื่อให้การปรับกลยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยมันดีขึ้นนะ นะครับทีนี้ต่อมาครับ เราก็จะมาดูเรื่องของอ่าจิตใจเราคุยไปแล้วถูกปะน่าจะปรับอะไรกันได้นะ feedback กัน เรื่อง Account นะเนื้องาน ลูกค้านะเราพูดกันละ กลับมาดูเราบ้างนะอ่าเรื่องของ Manager ก็เป็นไปได้นะครับว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นคุณเนี่ยแหละเขาเรียกว่าการโฟกัสเด็ก คุณอาจจะโฟกัสเด็กบางคนหรือทุกคนไม่เท่าเทียมกันน่ะ คือคุณเอาเวลาไปเทกับลูกรักอ่ะมันเป็นไปได้นะเว้ย มันอาจจะไม่ใช่ลูกรักหรอกแต่สถานการณ์นั้นคือคนเนี้ยเขามีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ทำร่วมกับคุณน่ะแล้วเขาก็ โอเคอ่ะแบบตัวติดกันกับคุณมากไปหน่อยใช่ไหมแต่กับคนอื่นก็คือแบบ คุณไม่ได้ไปโฟกัสเขาอ่ะ ไม่ใช่ลูกรักเงี้ยส่วนใหญ่ไอ้ที่ไม่ลูกรักก็คือตัวที่ทำยอดไม่ค่อยดีให้คุณคุณก็เลยไม่ค่อยสนใจ มันอาจจะมี gap เรื่องอายุก็ได้นะครับ เช่นมันก็เป็นไปได้อย่างคนเนี้ยอายุมากกว่าใครในทีมอย่างเงี้ย คุณก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมอายุมึงโตกว่าเพื่อนแล้วมึงคิดไม่ได้วะเงี้ยแล้วเด็กรุ่นใหม่มันดันเป็นลูกรักแล้วมันเก่งอ่ะคุณก็เริ่มจะเทใจคุณเข้าใจปะ คือไอ้เรื่องแบบนี้มันต้องระวังนะเขาเรียกอคตินะครับ จริงๆมันเป็นเรื่องเจ้านายอ่ะเยอะนะ ผมกล้าบอกว่าเซลล์ที่ถ้าไม่ทุ่มเททำงานหรืออะไรแบบทำได้ไม่ดีหรือฟอร์มตกลงอ่ะส่วนใหญ่เลยนะ มันเป็นที่คุณเนี่ยแหละ นะ อันนี้เรื่องส่วนตัวและเรื่องเรื่องการ management เราเนี่ยเป็นที่เราไงคือการความเท่าเทียมกันเรามันมันไม่ชัดเจนแล้วกัน ต่อมาก็คือการแบ่งเรื่องของเขตการวิ่งเนี่ยอาจจะมีความแฟร์หรือไม่แฟร์ก็ได้นะอันนี้ก็ต้องดูละ เช่นเออคนที่เป็น top sales อ่ะส่วนใหญ่จะเป็น top อะนะเพราะว่ามีแต้มบุญเยอะ แต้มบุญก็คือดู account ดีอ่ะหรืออยู่มานานกว่าได้มรดกอย่างเงี้ยมันก็เป็นปกติอยู่แล้วครับที่คนเป็น top sales อ่ะมันต้องทำได้ คือมึงทำไม่ได้ก็บ้าแล้วไอ้เหี้ยมึงได้แต้มบุญเยอะกว่าคนอื่นถูกปะเออแต่ไอ้เซลล์มือใหม่มันก็ต้องขยันหาใหม่ หรือไอ้คนที่มันไม่หือไม่อือความดีไม่มีความชั่วไม่ปรากฏอ่ะคุณก็ไม่อยากไปป้อนให้เขาดีให้เท่าไหร่ถ้าเทียบกับ top sales ถูกปะ เห็นก็เกิดการ bias ได้นะครับ บางทีเราก็อยากให้มือหนึ่งไง มือหนึ่งเอ้ยมึงทำอ่ะเอ้ยกูมึงปิดงานใหญ่ได้มึงอีก คุณไม่กล้าให้ความเสี่ยงกับคนใหม่หรือว่าคนที่ฟอร์มมันเฉยๆอ่ะเนี่ยแล้วมันจะไปเก่งแน่วะ ถูกปะ อันเนี้ยก็เข้าใจนะมันก็เป็น bias จริงๆมัน ผมก็จะไม่ได้เหมารวมนะครับเพราะว่า ไอ้เรื่องความชอบความไม่ชอบอ่ะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เนาะก็กูชอบไอ้เหี้ยเนี่ยมันเก่งอ่ะหรือมันดีมันน่ารักมันอ่ะเข้าใจนะแต่ก็ดูนะว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันก็มีผลค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับ ผลงานของคนที่ฟอร์มตกนะครับส่วนใหญ่ไอ้ตัวเด่นก็คือ top sales อ่ะ แต่ไอ้ตัวห่วยคุณก็ไม่สนใจแม่งแบบเออป้อนแต่ลูกรักอ่ะนี่ระวังนะครับ นะ สุดท้ายแล้วครับก็คือเรื่องของ business เองครับตัว business เนี่ยมันอาจจะอยู่ใน ช่วงเปลี่ยนผ่านหรือมันเจอคู่แข่งที่แบบ ที่มันแข็งขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ใหม่กว่าพร้อม disrupt อะใช้คำนี้มันเหมือนอะไรอะ รถไฟฟ้าเนี่ยชัดดิ สมมติคุณขายรถ ญี่ปุ่นนะที่มันยี่ห้อไม่ได้ดังมันเจ้าตลาดอะผมกล้าพูดเลยเพราะตัวเลขมันฟ้องอยู่ไปหาอ่านเองนะ คือยอดจองของปีนี้แม่งมันตกแบบ ไปอยู่นู่นนะครับ top สิบยังไม่ติดเลยอะเฮ้ยนี่เมื่อก่อนคุณต้อง top ห้านะเว้ยถูกไหมเป็นรองให้พวกเจ้าตลาดอะ มันหายไปเลยอะก็คือกลายเป็นรถรุ่นใหม่รถไฟฟ้าอย่างเงี้ยมันได้ส่วนแบ่งตลาดเห็นปะ แล้วอ้าวไอ้ที่ไม่ได้เป็นไงก็นี่ไงตามที่เห็นน่ะก็ลูกค้าเขาไม่เอาแล้วอ่ะนวัตกรรมมันเปลี่ยนคือถ้าคุณเป็นเซลล์หรือเป็น manager ในสินค้านั้นน่ะ คือจะอยากเป็นเซลล์ร้อยล้านนะเว้ยมันต้องอ่านเทรนด์ให้ออกว่าแบบไอ้เหี้ยของแม่งจะไปไม่ได้ว่ะคือกูเป็นเซลล์พันล้านอะไรก็ช่างเออมันไม่มีทางขายได้ดีหรอกของมันต้องมีสมการช่วยเซลล์ด้วยนะ เซลล์เซลล์ที่ top จริงๆอ่ะของมันต้องพอไปได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหกูเอาความสามารถเซลล์อย่างเดียวอ่ะมันเหนื่อย นะมันรวยช้า คนที่แม่งเจ๋งจริงมันก็ต้องของดีด้วยอ่ะอันนี้แม่งรวยจริงอ่ะมันจะไปทำเหี้ยอะไรให้ลำบากวะอ่ะถูกป่ะขายของที่มันยากเกินฝีมืออ่ะมันเสียเวลานี่บอกตรงนะครับก็เนี่ยแหละเลยเป็นภาพรวมที่ทำให้ยอดอ่ะมันตกเผลอๆแม่งตกแม่งทั้งทีมเลยไอ้เรื่องของมันไม่สดใหม่มันไม่มีอะไรใหม่นะอันนี้ก็ต้องดูนะครับ สุดท้ายครับแนวทางในการปรับนะอันนี้ถ้าเอาแบบเชิง management เนี่ยเขาเรียกว่าไปปรับที่กิจกรรมการขายนะครับเขาเรียกว่า performance improvement program นะสั้นๆเลยครับซึ่งใช้ได้ผลดี ก็เข้าไปโฟกัสเซลล์คนนั้นเลยครับให้ทำกิจกรรมเพิ่มขึ้นสักเป็นสองเท่าก่อน เช่นโทรหาลูกค้าเนี่ยก็ต้องโทรจากสิบสายอ่ะเป็นยี่สิบใช่ไหมเพื่อให้ได้นัดอ่าวันหนึ่งมีนัดแค่นัดสองนัดอ่ามันจะเพิ่มไงเป็นสามนัดสี่นัดเห็นไหม สามนัดสี่นัดก็เออลูกค้า กับเซลล์เนี่ยมันคุยอะไรกันอ่ะเราไปดูด้วยอ่ะเฮ้ยมึงคุยเรื่องขายของจริงนะโอเค quotation ก็ต้องออกถูกป่ะเป็นสองเท่าอ่ะ quotation ออกมาละอะไรอีก ก็จะต้องตามงานได้ใช่ป่ะเช่นแบบไอตอน ตอนตามงานอ่ะมึงมี quotation เยอะมึงก็มีกิจกรรมเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ มันจะทำให้ต่อรองเจรจากับการปิดการขายมันเพิ่มขึ้น เหมือนโปรแกรมฟิตเนสอ่ะ คือแม่งมึงไม่ผอมสักทีหากูก็จับมึงวิ่งอีกสองเท่าเลยเออมึงผอมแน่ป่ะเนี่ยเนี่ยคือแบบ performance improvement program นะครับแต่เซลล์อ่ะมันก็ต้องทนได้เหมือนกันนะว่ามันจะกระอักเลือดตายก่อนหรือเปล่า ปกติถ้ามันเออถ้ามันอยากอยากมีงานทำหรือผลงานหรือคุยกันแล้วอ่ะมันก็ทำได้อยู่แล้วนะครับเออมันยกเว้นแต่พวกที่อยากออกไปทำอะไรเองอันนั้นก็ปล่อยแม่งไปเถอะ นะเนี่ยก็คือเรื่องของสาเหตุนะครับผมก็สรุปให้แล้วเนาะก็เดี๋ยวมาเจอคอนเทนต์เซลล์ร้อยล้านกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ